สวัสดีครับทุกท่านกับผมบอลเมจันทร์ศรีเดี๋ยวรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter World Iceborne นะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงของอุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่สามารถ craft ได้จากเจ้า Fatalis นะครับ ไปเริ่มกันก่อนในส่วนของ Armor Set นะครับผม Material หลักๆก็แน่นอนละมาจากเจ้าตัว Fatalis นะฮะ แต่ก็จะมี recommend ในส่วนของ Fatalis Evil Eye นะฮะ ซึ่งการันตีใน Reward Bonus โดยการทำลายหัวให้แตกถึง สอง ครั้งนะฮะ ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน Material ที่เรียกได้ว่ามี Rarity หายากที่สุดจากการ drop หรือการได้รับรางวัลนะครับ ทีนี้มาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ของเซตอัลฟากันบ้างนะฮะ ผมมีความรู้สึกเหมือนหลุดมาจาก ฝั่งตัวร้ายซีรีส์เฮนชินทั้งหลายแหล่นะฮะ ดูเป็น ตัวร้ายนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะฮะ ไปดูกันในส่วนของสกิลกันบ้างนะฮะ Fatalis Armor Set นั้นมีโบนัสสกิลสองสกิลนะฮะ Fatalis Legend สกิลแรกชื่อว่า Inheritance นะฮะ Remove the Skill Level Cap นะฮะ นี่จะทำให้คุณสามารถ go beyond the line นะฮะ ขุมพลังที่สามารถก้าวข้ามเลเวลที่ถูกจำกัดไว้นะฮะ และคุณก็สามารถเป็นฮีโร่ได้เหมือนกัน เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมึง เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวขอไว้อธิบายอีกทีรวบยอดกับเซต beta เลยละกันนะฮะโบนัสสกิลถัดมานะฮะ ชื่อว่า Transcendent นะฮะ คุณจะได้รับ Two Razor Sharp Spare Shot นะฮะ หรือทำให้คมลดน้อยลงแล้วมีโอกาสได้รับการยิงกระสุนฟรีนะ รวมไปถึงคุณจะได้เลือดและ Stamina บวก หนึ่งร้อย ทันทีที่เริ่ม quest นะ หรือว่าหลังจาก faint นั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีสกิล Health Boost หรือว่ากินข้าวเพื่อเพิ่ม Stamina เลยนะฮะ สกิลอื่นๆก็มี Handicraft Level ห้า นะฮะ Stun Resistance Level สาม Guard Level สาม นะฮะ Weakness Exploit Level สาม Evade Window Level สาม นะฮะ และ Critical Eye Level สาม นะฮะ ก็มีตันบ้างแล้วก็มาเกือบๆครึ่งทางแล้วบ้างนะฮะ สกิลส่วนใหญ่ ทีนี้ในส่วนของ Decoration นะฮะ ส่วนหัวมี gem Level สาม หนึ่งช่อง และ Level สอง สองช่องนะฮะ ส่วนลำตัวมี gem Level สี่ สองช่อง และ Level สาม หนึ่งช่อง ส่วนแขนมี gem Level สี่ และ Level หนึ่ง อย่างละ หนึ่ง ช่องนะฮะ ส่วนกระโปรงมี gem Level สี่ หนึ่งช่อง Level สาม สองช่อง และส่วนเท้านะฮะมี gem Level สี่ สองช่องนะครับ มาต่อกันในส่วนของ Beta Set กันบ้างนะฮะ ก็มีรูปลักษณ์ที่ต่างกันพอสมควรโดยเฉพาะส่วนหัวนะครับผมมีใบหูที่ถูกยื่นออกมาด้านหลังของหูนะฮะ แล้วก็มีปีกด้านหลัง แต่ก็ยังคงทิ้งท้ายรูปลักษณ์เดิมๆ อย่างเช่นหางในส่วนเอวนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของสกิลกันบ้างนะฮะ ก็มีโบนัสสกิลสองสกิลเหมือนกันนะครับผม สกิล Stun Resistance Level สาม นะฮะ Critical Eye Level สอง Weakness Exploit Level สอง แล้วก็ Evade Window Level สอง เอ๊ะ สกิลน้อยมากๆ ดู Decoration สิ นี่จะเป็นการกล่าวถึง Decoration ที่ง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยทำรีวิวมานะครับผม ทุกชิ้นส่วนมี gem slot Level สี่ สาม ช่อง สาม ห้า สิบห้า มี gem Level สี่ สิบห้า ช่องนั่นเองนะฮะ อยากยัดอะไรก็ยัด อยากใส่ skill ไหนก็ใส่ไปนะฮะ ตามอัธยาศัยเลยมีพื้นที่กว้างแบบที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้แล้วนะฮะณตอนนี้ ทีนี้วกกลับมาพูดถึง skill โบนัส Inheritance กันบ้างนะฮะ skill นี้จะปลด cap level สำหรับ skill ที่มี skill โบนัส Secret นะฮะ ก็หลายๆคนอาจจะพอนึกนึกออกได้นะฮะ อย่าง Agitator หรือว่า skill Divine Blessing นะฮะ ที่จะต้องใส่ชุดเซตของเฉพาะบาง Armor Set เท่านั้นถึงจะปลด skill Secret ต่างๆนะฮะเพื่อที่ทำให้เลเวลมันสามารถสวมใส่ไปได้มากกว่าปกตินะฮะ พอมี skill Inheritance เข้ามาปั๊บ ทุก skill ที่เราสวมใส่เข้าไปใน Gem Slot Decoration แล้วจะถูกทำให้สามารถปลด skill Secret ได้ทันทีนะฮะ ก็คือคุณสามารถเติมเลเวลของ skill นั้นๆ ให้ไปยังพื้นที่ของ skill Secret หรือจนตันได้เลยนะครับ ทีนี้มาพูดถึงการ Mix and Match ของทั้งเซต Alpha และ Beta กันบ้างนะฮะ จะสังเกตได้ว่าเซต Alpha เนี่ยมี skill ติดตัว และก็มี Gem Decoration แบบให้หลากหลายพอสมควรเลยด้วยนะฮะ คือแต่ถ้าไปเทียบกันกับเซต Beta แล้วเนี่ย แน่นอนฝั่งนู้นเขามีแบบ Maximum ของการ Decoration ในเกมนี้แล้วจริงๆนะฮะ เท่าที่ลองประสบมาลอง Mix Set ดูอะไรดูแล้วนะฮะ บอกตามตรงว่าเซต Beta เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่มี gem ครบแล้วหรือว่ามีค่อนข้างจะหลากหลายประเภท และไม่ใช่แค่หลากหลายประเภทอย่างเดียว มีซ้ำพอสมควรด้วยเพื่อที่คุณจะสามารถไป mix set ที่คุณอยากจะได้นะฮะ คือคุณอาจจะสามารถทำ Secret ของ skill อาจจะได้มากกว่า สองด้วยซ้ำหรือเป็น สาม skill ไปเลยนะ ซึ่งแน่นอนมันก็มอบความสามารถและก็ให้พลังกับทาง Hunter ได้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นจะ craft Alpha หรือ Beta ก็ขึ้นอยู่กับ gem ที่เรามีอยู่ด้วยนะฮะ แน่นอน Alpha ก็มี skill ดีๆให้เลือกใช้เหมือนกันนะ แล้วก็ gem slot ก็ไม่ได้น่าเกลียดด้วย ทีนี้ไปต่อกันในส่วนของ Layer Armor นะครับผมก็มีให้ craft กันทั้งแบบ Alpha และ Beta เลย ซึ่งก็จะใช้ Fatalis Cortex ทั้งหมด สามสิบ อันนะฮะสำหรับ สอง เซตนี้ก็ ลงกันยาวๆไปนะฮะ Research Commissioner เองก็หลายๆคนอาจจะไม่มีติดหีบไว้เยอะแบบเดียวกับผมนะ ซึ่งผมเองก็คงจะต้องไปฟาร์ม Quest ร้อยยี่สิบห้า แบบรัวๆๆทีนี้ไปดูกันในส่วนของอาวุธกันบ้างนะฮะ อาวุธ Fatalis นั้นจะเป็นธาตุมังกรนะครับผม แล้วก็มี Elder Seal ระดับ High ด้วยนะฮะ และให้ gem slot level สี่ มาอีก สอง ช่อง สิบห้า บวก สอง นะฮะ ให้ตายเถอะ ไม่รู้จะ mix set ยังไงดีเหมือนกันนะฮะ ที่ว่างเยอะเหลือเกิน มาเริ่มกันที่ Great Sword นะฮะ พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยยี่สิบ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง นะฮะ Affinity ลบสามสิบ แล้วก็ธาตุมังกร หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ Long Sword พลังโจมตี หนึ่งพัน กับอีก ยี่สิบสาม นะฮะ Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร เก้าสิบ พออัปเกรดแล้วพลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า Affinity ลบสามสิบ นะครับผม ธาตุมังกร หนึ่งร้อยห้าสิบ Sword and Shield นะฮะ พลังโจมตี สี่ร้อยสามสิบสี่ Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร หกสิบ นะฮะ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี สี่ร้อยเก้าสิบ Affinity ลบสามสิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยยี่สิบ Dual Blade พลังโจมตี สี่ร้อยเจ็ดสิบหก Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร หกสิบ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี ห้าร้อยสิบแปด Affinity ลบสามสิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ Hammer นะฮะ พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง นะฮะ Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร เก้าสิบ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ Affinity ลบยี่สิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ เป็นอาวุธหนักที่อัปเกรดแล้ว Affinity ได้บวกเพิ่มมาตั้ง ยี่สิบ นะฮะ ลูกรัก Developer จริงๆ Hunting Horn นะฮะ พลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย กับอีก สอง นะฮะ Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร เก้าสิบ นะครับผม อัปเกรดแล้วพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ Affinity ลบยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ธาตุมังกร หนึ่งร้อยห้าสิบ โน้ตเพลงที่เป่าได้หลักๆก็มี Self Improvement นะฮะ All Melody Knock Back Attack Up Level L นะฮะ Impact Echo Wave แล้วก็เอ่อ Echo Wave Dragon นะฮะ Lance นะฮะ พลังโจมตี เจ็ดร้อยแปดสิบสอง Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร หกสิบ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี แปดร้อยห้าสิบเอ็ด Affinity ลบยี่สิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ Gun Lance นะฮะ พลังโจมตี เจ็ดร้อยแปดสิบสอง Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร เก้าสิบ นะฮะ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด Affinity ลบยี่สิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยห้าสิบ กระสุน Shell Type เป็น normal นะฮะ และอยู่ที่ level เจ็ด Switch Axe พลังโจมตี หนึ่งพัน กับอีก แปดสิบห้า นะฮะ Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร เก้าสิบ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า Affinity ลบสามสิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยห้าสิบ น้ำยาเป็นประเภท Power นะฮะ Charge Blade พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีก สิบหก นะฮะ Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร เก้าสิบ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะฮะ Affinity ลบยี่สิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยห้าสิบ น้ำยาเป็น Impact Insect Glaive นะฮะ พลังโจมตี เก้าร้อยหกสิบเอ็ด Affinity ลบสี่สิบ ธาตุมังกร หกสิบ นะครับผม อัปเกรดแล้วพลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีก หนึ่ง นะฮะ Affinity ลบสามสิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยยี่สิบ โบนัสแมลงจะเป็น Sprint and Strength Boost นะครับผม Light Bowgun นะฮะ พลังโจมตี สามร้อยห้าสิบเอ็ด Affinity ลบสี่สิบ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Affinity ลบสามสิบ นะฮะ กระสุนพิเศษเป็น Wyvern Blast กระสุนที่ยิงได้นั้นเป็น normal Piercing Spread Sticky นะฮะ สาม เลเวลเลย มี Recover Poison Paralysis Sleep แล้วก็ Exhaust นะฮะ ก็ยิงได้ที่เลเวลสอง กระสุนอื่นๆก็มี Dragon Slicing แล้วก็กระสุนหลับนะฮะ บรรจุได้ สาม สอง และ สอง ดูในส่วนของ Reload และ Recoil กันบ้าง Normal Level หนึ่ง โหลดเร็ว แต่ สอง และ สาม โหลดช้ามาก ฮะ มันสวนทางกันมากเลยนะ ก็ Special ที่ Level หนึ่ง และ Level สอง นะฮะ มี Piercing ที่ก็ Reload ช้าเหมือนกัน มี Special Level สอง นะฮะ แล้วก็มี Spread Recoil บวก สาม เลยนะ แต่ reload แบบปกตินะครับผมก็อาจจะเป็นปืน spread นะฮะ แต่ก็ต้องคุมเรื่อง recoil นิดนึงนะฮะ คือ spread level สาม recoil บวก สี่ ยิงทีนี่ปืนชี้ฟ้าเลยนะฮะ ก็มี sticky ด้วยเหมือนกันนะฮะ Rapid Fire Recoil บวก สี่ และ Reload แบบ very slow นะฮะ ไปต่อกันที่ Heavy Bowgun นะครับผมพลังโจมตี สี่ร้อยสามสิบห้า Affinity ลบ สี่สิบ อัปเกรดแล้วพลังโจมตี ห้าร้อยสิบ Affinity ลบ ยี่สิบ นะฮะ กระสุนพิเศษเป็น Wyvern Snipe นะครับผม กระสุนที่ยิงได้มี Normal Piercing Spread Sticky Cluster นะฮะ ก็ สาม เลเวลเลย Recover Poison Paralysis Sleep แล้วก็ Exhaust นั้นก็ยิงได้ที่เลเวลหนึ่งนะฮะ กระสุนอื่นๆ Dragon Slicing Wyvern แล้วก็กระสุนหลับนะฮะ ใส่ได้ หนึ่ง นัด สาม นัด หนึ่ง นัด แล้วก็ สาม นัดนะฮะ ทีนี้กระสุน normal โอเค โหลดตามลำดับนะฮะ normal slow แล้วก็ very slow นะฮะ recoil ต่ำมาก piercing recoil ก็ต่ำนะฮะ โหลดก็ถือว่าปกติ spread มีปัญหาอีกแล้วนะฮะ level สาม นิ้น recoil บวก สี่ แต่ก็โหลดพอใช้ได้นะฮะ sticky ยิ่งไม่ต้องสืบเลยนะฮะ level สอง สาม recoil บวก สี่ reload very slow นะฮะ ก็ใครอยากจะหยิบมาเล่นก็ต้องลองไปแก้กันดูนะครับผม อาจจะยิงเป็น normal หรือ piercing น่าจะยังโอเคอยู่ สุดท้ายนะครับกับโบพลังโจมตี สี่ร้อย กับอีก แปด นะครับผม Affinity ลบ สี่สิบ ธาตุมังกร หนึ่งร้อยยี่สิบ พออัปเกรดแล้วพลังโจมตี สี่ร้อยสี่สิบสี่ Affinity ลบ สามสิบ นะฮะ น้ำยาที่เคลือบได้เป็น Close Range Power แล้วก็ Sleep นะฮะ ที่มีพิเศษบวกเข้ามาก็มี Paralysis และก็ Poison นั่นเอง จบกันไปในส่วนของผู้เล่นนะครับผมไปต่อกันในส่วนของ Palico กันบ้างนะฮะ ก็มีชุดและอาวุธมาใหม่นะครับ เป็น Fatalis Alpha Plus นะครับผม ในส่วนของอาวุธนั้นก็จะเป็นพลังโจมตีธาตุมังกรนะฮะ หลายคนน่าจะเห็นไปแล้วนะฮะว่าอาวุธนั้นมีรูปลักษณะที่พิเศษขนาดไหน ในส่วนของวัตถุดิบการ craft ก็เหมือนเดิมนะฮะ มีในส่วนของ Evil Eye ที่จะต้องไปทำ Fatalis แบบหัวแตกนะฮะ ส่วนหัวและลำตัวก็ยังไงก็ทางผ่านอยู่ดีนะฮะ จะต้องทำหัวให้แตกอยู่แล้ว ส่วนปีกก็ทำแตกไม่ยากนะฮะ ผมเองค่อนข้างชอบชุดนี้มากๆเลยนะ โดยเฉพาะที่เขาจงใจอนิเมะส่วนหัวนะฮะ ให้มีการกระพริบตา แล้วก็ลิ้นนะฮะที่ขยับไปมาอยู่ตลอดเวลา น่ารักมากๆเลย และนั่นถือเป็นทั้งหมดจากเจ้า Fatalis นะครับผมก็หลายๆคนน่าจะได้ใช้เวลาในการ Mix and Match หลังจากนี้อีกพอสมควรเลย เพราะว่าชุดเซตนี้เอาจริงๆแล้วทุกอาวุธก็ใส่ไปได้นะฮะ คืออาวุธระยะประชิดก็ทำให้คมเสียน้อยลง มันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว อาวุธระยะไกลทำให้คุณไม่ต้อง reload กระสุนมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกเหมือนกัน ในเวลาเดียวกัน gem slot ที่ให้มาเยอะมากๆเลย คุณก็ต้องเอาไปปรับอีกนะฮะ คือไปเจอตัวนั้นอาจจะเคยใส่กันไฟ เจอตัวนี้อาจจะใส่กันน้ำ ก็ อยากจะ mix and match ยังไงก็ลองไปปรับดูนะฮะ คือสมแล้วกับที่เป็น end game content นะฮะ เป็นมอนตัวสุดท้ายที่อัปเดตเข้ามาก็ให้อิสระผู้เล่นแบบสุดท้ายจริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ